คาถาเปิดดวงเศรษฐีเป็นการรับโชค รับทรัพย์ รับสิ่งที่ดีๆเข้ามาสู่ชีวิตนะ พระอาจารย์แนะนำให้โยมได้ท่องทุกเช้าก่อนที่จะออกจากบ้าน พนมมือขึ้นมาตั้งจิตให้นิ่งหันหน้าไปทางทิศตะวันออก แล้วให้ตั้งนะโมสามจบ แล้วว่าดังนี้พุทธังอาราธนาพระพุทธเจ้าเปิดโลก ธัมมังอาราธนาพระธรรมเปิดโลก สังฆังอาราธนาพระสงฆ์เปิดโลก นะเปิดบุญ โมเปิดบารมี พุทธเปิดวาสนา ทาเปิดจิต ยะเปิดธรรม เปิดโลกเปิดจิต ครอบจักรวาลด้วยนะโมพุทธายะ ยะเปิดกรรมดี ทาเปิดงานดี พุทธเปิดโชคดี โมเปิดลาภดี นะเปิดอำนาจดี เปิดสิ่งที่ดีๆทั้งหลายเข้ามาสู่ตัวข้าพเจ้า ด้วยนะโมพุทธายะ นะมะพะทะพุทธังธัมมังสังฆัง ขออำนาจบารมีของพระรัตนตรัยโปรดเชื่อมโยงบุญบารมี เชื่อมโยงบุญบารมี ทานบารมี ศีลบารมี วิริยะบารมี ปัญญาบารมี วาสนาบารมี ญาณบารมีทั้งหลาย ทุกภพทุกชาติของข้าพเจ้า จงมารวมกันณปัจจุบันชาติ และขอพลังบารมีทั้งหลายมาสู่ตัวข้าพเจ้า ขอเปิดโลก เปิดธรรม เปิดจิตด้วยนะโมพุทธายะ สาธุ